ทุกคนจะมี New Year Resolution กัน
ผมคิดว่าคนเราทุกคนจะต้องตั้งเป้าหมาย พอเราอายุมากขึ้นเนี่ย บางคนก็อาจจะบอกว่าปล่อยปล่อยเนื้อปล่อยตัวไปตามจังหวะชีวิต แต่ในแง่ของการดูแลสุขภาพ ผมคิดว่าเราทุกคนควรจะตั้งอะไรเป้าหมายบางอย่างให้กับตัวเราไว้อยู่บ้าง
อืม ๆการตั้งเป้าหมายสำคัญยังไงครับ
การตั้งเป้าหมายสำคัญตรงที่ว่าเวลาที่เราบอกว่าเราจะไปเชียงใหม่ไปอย่างไร เวลาเราระบุรายละเอียดให้ชัดเนี่ย
อืม ครับ
ภาพในหัวเรามันจะชัดมากขึ้น
อา
เหมือนในโรคสุขภาพปัญหาสุขภาพก็คือว่าให้พยายามตั้งเป้าหมายเล็กๆน้อยๆก็ได้ครับว่าปีหน้าเราอยากจะทำอะไร
ครับ
แต่มากไปกว่านั้นคือสมมติว่าเราอยากจะสุขภาพดี
อืม
มันดูกว้างๆ
ครับ
ต้องบอกให้ชัดกว่านั้น เช่นจะลดน้ำหนัก ห้า กิโล
อาครับ
อันนี้เป็นการตั้งเบื้องต้นนะฮะเสร็จแล้วก็ต้องไปต่อว่าแล้วจะทำด้วยกระบวนการอะไรที่ไปให้ถึงเป้าหมายให้ได้
อืม ๆ อืม อา
หลายๆคนขาดกระบวนการ
ครับ ครับ
เพราะว่าบางคนบอกจะทำให้ได้ แล้วก็ไม่ได้มี
อืม
resolution ว่ากระบวนการทำอะไร มันก็มันก็ไม่นึกนึกภาพไม่ออกนะฮะ
อืมๆอาครับ
อย่างคนไข้เหมือนกันก็คือถ้าอยากน้ำตาลลดลงก็ต้องบอกว่าแล้วจะปรับอย่างไร
ๆครับ อา ครับ
เช่นจะเดิน พันเก้า
อา
อ่าหรือว่าจะกินอาหารเย็นให้น้อยลง
ครับ อา
พอมันมีกระบวนการเนี่ยมันก็จะบอกพอบอกวิธีการได้บ้าง
ครับ
ความสำเร็จก็จะมากขึ้น
อืมๆ บุพการีที่เคารพ คู่มือการดูแลพ่อแม่ของคน Gen ลูก ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะครับ